สวัสดีค่ะ ทิวลิวนะคะ นันทนาบุญมีเป็นที่ปรึกษาการขายของสยามนิสสันแม่สอดสาขาตากนะคะ ถ้าถามว่าทำไมเราถึงประทับใจในส่วนของแบรนด์นิสสันต้องแจ้งให้หลายๆคนทราบเลยค่ะว่า การจะเป็นที่ปรึกษาการขาย ผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างเราต้องมั่นใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์และการดูแลหลังการขายอย่างดีเยี่ยม ซึ่งทางนิสสันสามารถดูแลและตอบโจทย์ ในทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาในส่วนของผลิตภัณฑ์ ในการพัฒนาในส่วนของบุคลากร พัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ ระบบการทำงานใหม่ๆ การปรับเปลี่ยน การปรับโฉม การดูแล การปรับในเรื่องของระบบความปลอดภัย การปรับในเรื่องของออปชั่น ให้เป็นที่พึงพอใจ กับผู้บริโภค อีกอย่างหนึ่งที่มีความประทับใจในแบรนด์ของ นิสสันคือมีการดูแลการพัฒนาของบุคลากรอย่างต่อเนื่องให้มีความรู้ความสามารถ สามารถนำความรู้ที่ได้รับการอบรม การเรียนรู้สามารถตอบ คำถามกับลูกค้า กับบุคคลภายนอก ได้อย่างถูกต้อง และล่าสุดนะคะ ได้มีการปรับเปลี่ยน ในเรื่องของออปชั่น ของรุ่นรถนาวาร่า นะคะ ในเรื่องของออปชั่นมาให้ตรงใจ กับ ผู้ บริโภค อย่างชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ที่สวยขึ้น ออปชั่นที่ได้มามากขึ้น พร้อมกับราคาที่ สม สมกับคุณภาพจริงๆนะคะ สมกับคุณภาพจริงๆ ความภูมิใจในตัวเองที่ได้มาเป็นที่ปรึกษาการขายของ นิสสัน คือเราได้มอบสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ก็ตาม หรือ ความรู้ การแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นตัวสยามนิสสันแม่สอดสาขาตาก หรือ ในเครือ ไม่เคยทอดทิ้ง ลูกค้า มันเป็นความภาคภูมิใจ ส่วนตัว ที่ได้ก้าวเข้ามาอยู่ใน ส่วนหนึ่งของ นิสสันมอเตอร์ ขอบคุณค่ะ